โอมาเถิดนะกะไรน้องมา โอมาเถิดนะกะไรน้องมา เร็วๆอย่าช้ารีบมาเลยนะคนดี คนไหนถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับ ขยับ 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 เข้ามาไวๆมาเรียนพร้อมกันเถิดนา วันนี้ครูพรชัยมาทำความเข้าใจ กับเรื่องใหม่ที่จะมาสอนครูมายืนรอ น้องๆหนูๆเพื่อจะเอาความรู้ในบทต่อไป มาให้พวกเราได้เรียนรู้ศึกษา ตั้งใจเถิดนาตั้งใจฟังให้ดีนะน้องจ๋าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาทัศนศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคุณครูพรชัย พิกุลนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้เรื่องราวเนื้อหาครูเอาเนื้อหาในส่วนของเรื่องรูปร่างรูปทรงในงานทัศนศิลป์นะครับ มาให้นักเรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูในส่วนของจุดประสงค์ในการเรียนรู้กันก่อนเลยครับ เชิญเลยครับนักเรียนครับ ไปดูกันเลย
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาวันนี้นะครับ เราก็มาดูในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยครับนักเรียนครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนครับสามารถบรรยายลักษณะรูปร่างรูปทรง ในงานออกแบบสิ่งต่างๆ ที่มีในบ้านและโรงเรียนได้ครับ ข้อที่2ครับสามารถออกแบบลักษณะรูปร่างรูปทรงในงานการออกแบบนะครับ สิ่งต่างๆ ที่มีในบ้านและโรงเรียนได้ครับ ข้อที่3ครับตระหนักและเห็นคุณค่าในการนำรูปร่างรูปทรงไปใช้ในงาน ออกแบบนะครับ
ครับนักเรียนครับอันดับแรกเราก็มาในส่วนของการทบทวนความรู้กันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของรูปร่างและรูปทรงครับ ในส่วนของรูปร่างนะครับ รูปร่างก็คือมีความกว้างมีความยาวนะครับ ไม่มีน้ำหนักนะครับ เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ขอบเขตครับนักเรียนครับของรูปต่างๆนะครับ ไม่แสดงน้ำหนักและปริมาตรครับ เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นักเรียนครับ มีทั้งรูปร่างของพืชนะครับ รูปร่างของสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของต้นไม้นะครับ รูปร่างของใบไม้หรือว่าดอกไม้นั่นเองครับ ครับสำหรับลำดับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรูปร่างเลขาคณิตนะครับ มีในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปวงกลมครับ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ รูปวงรีครับนะครับ นักเรียนสามารถดูได้ข้างบนนะครับผม นี่คือตัวอย่างนะครับที่ครูนำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยครับในส่วนของรูปร่างอิสระนะครับ รูปร่างอิสระหมายถึงอะไรนะครับ ก็คือหมายถึงรูปร่างลักษณะภายนอกที่ไม่มีเส้นจำกัดขอบเขตนั่นเองครับนักเรียนครับ ดูตามภาพได้เลยครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของนะครับรูปทรงนะครับ รูปทรงก็คือมี3มิตินะครับ ก็คือมีความกว้าง มีความยาว แล้วก็มีความหนา นักเรียนจะสังเกตได้จากสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของนะครับ การนำเส้นมาประกอบกันทำให้เกิดความกว้างนะครับ ความยาว ความหนา และก็ความลึกนั่นเองนะครับทำให้เกิดเป็นรูปทรง และก็มันดูมิติขึ้นมานะครับ จากรูปร่าง เนื่องจากเรานำเส้นมาประกอบกันนะครับ
สำหรับเนื้อหาตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของการสรุปรวมนะครับในส่วนของรูปร่างนะครับ ซึ่งมีด้วยกัน3ประเภทนะครับนักเรียนครับ รูปร่างธรรมชาติ รูปร่างเลขาคณิตครับ และรูปร่างอิสระครับนักเรียนครับ ครับนี่ก็เป็นในส่วนของรูปตัวอย่างนะครับที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะครับเป็นต้นแบบในส่วนของการนำนะครับเส้นมาประกอบกันนะครับ เกิดเป็นรูปร่างรูปทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รูปทรงกรวยนะครับรูปทรงกระบอกรูปทรงกลมนะครับตรงนี้ก็เรามองเห็นจากภายนอกนะครับก็คือเป็นเส้นของรูปร่างแต่เมื่อเราใส่น้ำหนักเข้าไปนะครับ ใส่น้ำหนักใส่แสงเงาเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นนะครับรูปทรงนะครับเป็นรูปทรงทันทีก็คือจะกลายเป็นงาน3มิตินะครับที่มองเห็นผ่านทางงาน2มิตินั่นก็คือภาพวาดนั่นเองครับนักเรียนครับ ครับสำหรับหน้านี้ก็เป็นในส่วนของรูปร่างรูปทรงนะครับของสิ่งของเครื่องใช้ที่เห็นอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ทั้งที่อยู่ในบ้านและโรงเรียนนะครับ อาจมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเกิดจากการออกแบบให้มีความสวยงามและความเหมาะสม กับประโยชน์การใช้งานนะครับนักเรียนครับ ครับในส่วนของรูปร่างรูปทรงนะครับของสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน สิ่งของเครื่องใช้ในบ้านมีมากมายหลายแบบนะครับนักเรียนครับ ซึ่งอาจมีรูปร่างรูปทรง คล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกันซึ่งถูกออกแบบให้เหมาะสมกับประโยชน์การใช้สอยด้านต่างๆนั่นเองครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปร่างรูปทรงนะครับสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับนักเรียนครับไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะครับโคมไฟหรือว่าพัดลมนะครับ หรือว่าโทรศัพท์ตั้งโต๊ะนะครับนี่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเองนะครับนี่คือเป็นในส่วนของรูปร่างรูปทรงนะครับที่ครูเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับวันนี้นะ ที่บ้านนักเรียนมีสิ่งเหล่านี้กันไหมเอ่ยครูคิดว่าน่าจะมีทุกคนนะครับโอเคครับมาดูในเนื้อหาต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับ ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นในส่วนของรูปร่างรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียนนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียนมีหลายชนิดด้วยกันนะครับนักเรียนครับ หากนักเรียนสังเกตให้ดีนะครับ จะพบว่าสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้อาจมีรูปร่างรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะครับ เช่นมาดูเลยนะครับ มีอะไรบ้าง โอเคครับ รูปร่างรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียนมีเหมือนกันหรือเปล่า ตรงนี้เป็นในส่วนของหนังสือหรือว่าสมุดนะครับ ที่การจัดการเรียนการสอนกันภายในห้องเรียน หรือแม้กระทั่งในห้องสมุดก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะและก็เก้าอี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้นะครับ สำหรับนักเรียนใช้ในการเรียนนะครับผม ต่อมาครับก็เป็นแปรงลบกระดานนะครับ แปรงลบกระดานตรงนี้นะครับ มีหลากหลายสีสันนะครับ ซึ่งมีรูปทรงที่อาจจะคล้ายๆกันนั่นเองนะครับนักเรียนครับ ต่อมาครับก็คือกระดานไวท์บอร์ดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกระดานดำที่อยู่ในห้องเรียนของเรานั่นเองนะครับนักเรียนครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นรูปร่างรูปทรงสิ่งของเครื่องใช้ภายในโรงเรียนนั่นเองนะครับนักเรียนครับ ครับก็มาถึงในส่วนของสรุปความรู้ที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะครับ ในส่วนของรูปร่างนะครับ จะเป็นในส่วนของลักษณะนะครับ แบบ2มิตินะครับ เป็นเส้นแสดงลักษณะภายนอกนะครับนักเรียนครับ มีความกว้าง มีความยาว แต่ไม่มีความหนานะครับ หรือว่าความลึกนั่นเองนะครับ ในส่วนของรูปทรงครับ ความแตกต่างระหว่างรูปทรงรูปร่างนะครับนักเรียนครับ รูปทรงจะเป็นในส่วนของลักษณะเหมือนจริง มี3มิตินะครับ มีความกว้างความยาว นะครับ และที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ มีความหนานั่นเอง มีความลึกนะครับ มองเห็นเป็นรูปทรง ซึ่งสามารถที่จะมองเห็นได้ทุกด้านนะครับ ในส่วนของงาน3มิตินะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนครับ มาในส่วนของงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับวาดภาพจากรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมนะครับนักเรียนครับ และบรรยายนะครับลักษณะรูปร่างรูปทรงของสิ่งที่อยู่ในภาพนะครับ นี่คือภาพตัวอย่างของคุณครูนะครับ รูปร่างนะครับเป็นลักษณะรูปร่างภายนอกนะครับ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะครับ ส่วนรูปทรงก็จะเน้นรายละเอียดนะครับ แสดงลักษณะรายละเอียดภายในนะครับ มีสีนะครับ สีสันต่างๆนะครับ เราก็ลงรายละเอียดของภาพไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำงานที่ครูมอบหมายให้และก็นำมาส่งครูนะครับผมสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนครับได้ความรู้กันมากเลยใช่ไหมครับ นั่นเลยครับนั่นคือความรู้ที่จะติดตัวเราไปนะครับเพราะฉะนั้นให้นักเรียนฝึกฝนนะครับในการวาดภาพนะครับได้เนื้อหาจากที่ครูสอนไปแล้วนะครับเราก็ควรที่จะหมั่นฝึกฝนนะครับการวาดภาพศิลปะนะครับเป็นประจำอยู่ทุกๆวันเพื่อที่จะเป็นการพัฒนาฝีมือของเรานั่นเองนะครับครูเชื่อเหลือเกินว่านักเรียนทุกคนนะครับมีความตั้งใจและก็พร้อมที่จะพัฒนาฝีมืองานของตัวเองให้สวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับแล้วก็อย่าลืมในส่วนของงานที่ครูมอบหมายให้ด้วยนะครับวันนี้ครูลาไปก่อนนะครับขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย